นี้เราจะใช้สีตัว เก้าขีดแปดแปด เติมที่โคนแล้วก็ลงที่ปลายให้นะครับ เดี๋ยวเราจะดึงเป็นไฮไลท์ขึ้นมา เพราะว่าจะได้ผมดูมีเป็น volume ขึ้นนะครับ ให้ดูมีสีสันสดใสขึ้นมา
โอเคได้ค่ะจัดเลยค่ะ ที่พับซอยกันเก๋ดี
ใช่ครับ
ทำไฮไลท์เสร็จแล้วก็จะทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ
สวยครับ